ครับสวัสดีทุกท่านครับผมอาจารย์ Danaipong Chetchotsak วันนี้จะพาพวกเรามา เรียนรู้วิธีที่จะลงโปรแกรม R Programming และ R Studio นะครับ สำหรับคนที่ใช้ Windows เท่านั้นนะครับสำหรับคลิปวันนี้ เริ่มแรกเราก็ไปที่เว็บไซต์ของ R Studio นะครับ โทษทีครับเราไปที่เว็บไซต์ของ R Programming ก่อนนะครับ โดยโดยหลักทั่วไปเนี่ยเวลาผมจะเลคเชอร์นี่จะใช้ R Studio เป็นหลักนะครับ แต่ว่าการที่จะใช้ R Studio ได้นั้นจะต้องลง R Programming ควบคู่กันไป นะครับ ทั้งสองโปรแกรมนั้นมันก็เป็นโปรแกรมทางสถิติที่ที่เราใช้กันนะครับแต่ว่าตัว R Programming นั้น การใช้งานค่อนข้างจะยุ่งยากนะครับดังนั้นเราจะใช้ R Studio แทนนะครับแต่ R Studio นั้นจะต้อง ลง R Programming ไปด้วยนะครับดังนั้นในคลิปนี้ก็จะพาพวกเราลงทั้งสองโปรแกรมนะครับก็คือ R Studio และ R Programming เดี๋ยวเราจะลง R Programming ก่อนนะครับ เราเข้าไปที่ Google นะครับแล้วก็ search นะครับ search keyword คำว่า R Programming นะครับเว็บไซต์ก็จะเป็นเนี่ยนะครับ ดับเบิลยู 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 ดอท อาร์ แดชโปรเจกต์ ดอท โอ อาร์ จี นะครับเราเข้าไปนะครับแล้วเราก็จะไปเจอตรงคำว่าดาวน์โหลดนะครับเราไปที่ Cran ตรงนี้หรือว่า to download R นี่ก็ได้นะครับ เราคลิกไปที่ download R นะครับ ทีนี้มันก็จะมีเป็นเมนูให้เลือกนะครับ ชื่อประเทศต่างๆนะครับเพราะว่าประเทศต่างๆเหล่านี้ก็จะ มีเซิร์ฟเวอร์นะครับเพื่อที่จะทำให้เราสามารถดาวน์โหลดโปรแกรมได้นะครับ แต่ทั้งนี้เราสามารถที่จะเลือกเมนู Civil Cloud ตรงนี้นะครับเพราะว่ามันก็จะทำการ <coughs> redirect ไปที่เซิร์ฟเวอร์ที่มันใกล้พื้นที่เรามากที่สุดนะครับดังนั้นเราก็เลือกเมนูตรงนี้ครับ Civil Cloud นะครับ เราคลิกบริเวณตรงนี้นะครับ หลังจากนั้นก็จะเป็นเมนูให้เราดาวน์โหลดนะครับเราก็เลือก โอ เอส ของเรานะครับไม่ว่าจะเป็น Mac หรือว่า Windows นะครับในตัวนี้นี้เราไปที่ Windows นะครับ ไปที่ Windows เราก็ไปคลิกที่ Install R for the first time นี้นะครับ นะครับมันก็จะมีเป็นแท็บเมนูขึ้นมาให้นะครับว่าดาวน์โหลด R นะครับอันนี้ก็จะเป็นเวอร์ชัน สี่จุดสองจุดหนึ่ง for Windows นะครับ เราก็สามารถที่จะคลิกเข้าไปได้นะครับ คลิกแล้วก็ก็จะทำการดาวน์โหลดนะครับ ดาวน์โหลดเสร็จเราก็ไปเมนูที่ ดาวน์โหลดนะครับ เราไปเลือกเมนูดาวน์โหลด หลังจากนั้นนะครับเราก็ install โปรแกรมนะครับ โดยคลิกทางด้านขวาของเมาส์นะครับ แล้วก็เลือกเมนู Run as Administrator นะครับ การลงโปรแกรมนี้ก็จะใช้เวลานิดหนึ่งนะครับ ส่วนใหญ่ก็เป็นการกดโอเคโอเคไปเรื่อยๆนะครับ ในที่นี้เราก็เลือกเมนูภาษาอังกฤษนะครับ คิดว่าคิดว่าภาษาไทยไม่มีนะครับ เราก็เลือกเมนูภาษาอังกฤษกดโอเคเข้าไป หลังจากนั้นก็กด next นะครับ ส่วนใหญ่ไม่มีอะไรครับ เราก็กด next ไปเรื่อยๆได้เลยนะครับ ก็ใช้เวลาอีกนิดหนึ่งนะครับ การ install R Programming ก็ จะ เสร็จสิ้นนะครับ เมื่อลง R Programming เสร็จเราก็จะไปดาวน์โหลด RStudio แล้วก็เลือกลงโปรแกรม RStudio ได้เลยนะครับ ก็เป็นการเสร็จนะครับ ทีนี้เรากลับไปที่ RStudio นะครับ เราก็ไปที่ Google อีกครั้งหนึ่ง เรามาที่ Google แล้วก็ค้นหาเราใช้คำว่า RStudio นะครับ นี่ก็จะเป็นเว็บไซต์นะครับ ดับเบิลยู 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 ดอท อาร์สตูดิโอ ดอท คอม นะครับ เมื่อเรากดเข้าไปเราก็ไปเลือกที่ Product นะครับ แล้วก็ไปเลือกที่ RStudio นะครับ มันก็จะมีสองประเภทให้เราเลือกนะครับ จะเลือกเป็น Desktop หรือจะเลือกเป็น Server นะครับ ง่ายที่สุดเราก็ไปเลือกที่ Desktop นะครับ RStudio ประเภท Desktop แล้วก็ไปคลิกที่ Download RStudio Desktop นะครับ ตรงนี้มันก็จะมี option ให้เราเลือกนะครับ ว่าเราจะเอาเวอร์ชัน Desktop ที่เป็นฟรี หรือว่า มีแบบเสียตังค์นะครับ Commercial License นะครับ โดยโดยทั่วไปเราก็เลือกของฟรีนะครับ ดีดีกว่านะครับ ไม่ต้องไปเสียตังค์เพราะว่า เท่าที่ใช้มานะครับ RStudio แบบ Open Source License เนี่ยก็สามารถทำอะไรได้ เยอะแยะไปหมดเลยนะครับ เราก็ไม่จำเป็นต้องไปเสียตังค์นะครับ งั้นเราก็คลิกตรงดาวน์โหลดนะครับ RStudio Desktop ประเภท Open Source License หรือฟรีนะครับ แล้วก็กดไปที่ดาวน์โหลด ตรงนี้มันก็จะมีแท็บเมนูให้เลือกนะครับ อันนี้ให้เรากดนะครับ ขั้นตอนที่หนึ่งคือ install R อันนี้เราก็เสร็จสิ้นไปแล้วนะครับ แล้วก็ขั้นตอนต่อมาคือดาวน์โหลด RStudio Desktop นะครับ แล้วก็คลิกไปที่ดาวน์โหลด RStudio for Windows นะครับ แล้วก็กดคลิกเข้าไป ก็รออีก นิดหนึ่งนะครับ แล้วเราก็ไปที่ดาวน์โหลด โฟลเดอร์นะครับ ก็รออีกสักพักหนึ่งให้มันดาวน์โหลดให้เสร็จนะครับ <coughs> ส่วนใหญ่ Windows ของพวกเราก็เชื่อว่าเป็น หกสิบสี่ บิตอยู่แล้วนะครับ ไม่ไม่ไม่น่าจะมีปัญหาอะไร แล้วเราก็ใช้ Windows สิบ หรือ Windows สิบเอ็ด นะครับ ถ้าเป็นเวอร์ชันที่ต่างกว่านี้ก็อาจจะต้องลงไปค้นนะครับ เขาก็จะมี เมนูให้เลือกว่า Windows เราเป็น Windows ประเภทไหน แล้วก็ถ้าใช้ สามสิบสอง บิตก็ต้อง เลือก ออปชันที่อยู่ข้างล่างนี้ให้นะครับ นี่ก็ดาวน์โหลดเสร็จแล้วเราก็จะไปที่ดาวน์โหลดโฟลเดอร์นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น โปรแกรม RStudio นะครับ เราก็เอาเมาส์ชี้ไปนะครับ แล้วก็คลิกด้านขวา แล้ว พอเมาส์คลิกด้านขวาเราก็เลือก เดี๋ยวนะครับ คลิกด้านขวาแล้วก็เลือกแท็บ คำว่า run as administrator นะครับ เพื่อเป็นการลงโปรแกรม หลังจากนั้นเราก็กด next นะครับ ก็ไม่ค่อยมีอะไรยุ่งยากนะครับ กด next อย่างเดียวแล้วกด install นะครับ ก็เป็นการเสร็จนะครับ รอรอให้มัน install ให้เสร็จ ก็ใช้เวลาสักพักหนึ่งนะครับ ก็แล้วแต่ performance ของเครื่องนะครับ ถ้าเครื่องใหม่ ซี พี ยู เร็วนะครับ การ install ก็จะเร็ว ก็ส่วนใหญ่ใช้ใช้เวลาไม่ไม่นานนะครับ เมื่อ install เสร็จแล้วผมก็จะพาพวกเรา เปิดโปรแกรมแล้วก็ เซตการใช้งานเบื้องต้นนะครับ ก็ลงเสร็จเรียบร้อยนะครับ กด finish ก็เรียบร้อยนะครับ ครับ ตอนนี้เราก็ลงโปรแกรมเสร็จแล้วนะครับ ทีนี้ผมก็จะพาพวกเรา เปิดโปรแกรมนะครับ แล้วก็เซตการใช้งาน เบื้องต้นนะครับ เราก็ไปเปิดโปรแกรมนะครับ ค้นหาโปรแกรมที่ชื่อว่า RStudio นะครับ มันก็จะ pop up ขึ้นมานะครับ RStudio แล้วก็เปิดโปรแกรมขึ้นมานะครับ ทีนี้เมื่อเราเปิดโปรแกรมขึ้นมานะครับ มันก็จะมี เมนูที่ชื่อว่า Open นะครับ เราจะไปที่ไฟล์ Open File นะครับ หรือสัญลักษณ์แบบนี้ก็ได้นะครับ ตัวสีเหลืองอย่างนี้เพื่อเปิดโปรแกรมขึ้นมา เมื่อเปิดโปรแกรมขึ้นมา เราก็ไปที่ไฟล์นะครับ ส่วนใหญ่วิธีการใช้โปรแกรม RStudio นะครับ ผมก็จะไม่เน้นให้พวกเราเขียนโปรแกรมกันขึ้นมาเองนะครับ แต่จะให้เราไปดาวน์โหลดไฟล์ที่ มีผู้ที่เขียนไว้แล้วนะครับ หรือ ผมดัดแปลงจากโปรแกรมคนอื่นนะครับ เราก็เอาโปรแกรมของคนอื่นที่เขาเขียนไว้แล้วนะครับ เอามาทำการดัดแปลงนะครับ ก็จะเป็นวิธีที่ง่ายที่สุดนะครับ ก็คือการ modify หรือการดัดแปลงโค้ดโปรแกรมของคนอื่นนะครับ ไม่ว่าเราจะวิเคราะห์ทางสถิติ เราจะสร้างกราฟอะไรเหล่านี้นะครับ การเขียนโปรแกรมขึ้นมาเองก็สามารถทำได้ครับ แต่ว่าพวกเราจำเป็นจะต้องไป เรียนในคอร์สนะครับ ให้เป็นเรื่องเป็นราวนะครับ แต่ว่าถ้าเราอยากจะใช้งานทั่วไปก็ เอาโปรแกรมของคนอื่นมา แล้วก็เอามา ดัดแปลงหรือ modify code นะครับ ก็จะเป็นวิธีที่ใช้งานได้อย่างรวดเร็วนะครับ ผมก็ใช้วิธีแบบนี้นะครับ นี้ผมก็จะพาพวกเรา ใช้ โค้ดที่ เขียนไว้แล้วนะครับ ผมเขียนไว้ตัวผมเองก็ดัดแปลงมาจากโค้ดของคนอื่นนะครับ สมมติว่าเราใช้ ไฟล์ตัวนี้นะครับ id underscore distribution v สอง นะครับ ถ้าท่านไหนอยากจะได้ไฟล์ตัวนี้นะครับ ก็ติดต่อมานะครับ เขียนอีเมล แจ้งความจำนงมานะครับ ผมก็จะส่งไฟล์เหล่านี้ให้นะครับ ด้วยความยินดีนะครับ เราสามารถที่จะทำให้ตัวหนังสือมันใหญ่ขึ้นหรือเล็กลงได้นะครับ ด้วยการ กด Ctrl ค้างไว้ แล้วก็ พิมพ์เครื่องหมายบวก ก็จะเป็นการ ขยายตัวหนังสือนะครับ ถ้าเครื่องหมายลบก็ จะลดขนาดตัวหนังสือลงนะครับ อันนี้เราลดขนาดตัวหนังสือลง การเปิดโปรแกรมขึ้นมาเริ่มต้นนะครับ พาพวกเราสังเกตตรงนี้นิดหนึ่งว่าการใช้โปรแกรมพวกนี้มันก็จะคล้ายๆกับภาษา C นะครับ C plus plus ภาษาคอมพิวเตอร์อะไรพวกนี้นะครับ ซึ่งมันจำเป็นจะต้องมีการ install library แล้วก็เรียก library ขึ้นมาใช้งานนะครับ library ตรงนี้ถามว่า library คืออะไร library ก็คือโปรแกรมสำเร็จรูปอย่างหนึ่ง นะครับ ที่เราจำเป็นจะต้องโหลดมันขึ้นมาเวลาเราจะรันโปรแกรม ตัวที่สำคัญนะครับ library ที่สำคัญตรงนี้ก็คือ library ในบรรทัดที่ สิบหก ก็คือ library pacman นะครับ จะพาจะพาพวกเราลง library pacman ตัวนี้นะครับ library pacman ตัวนี้จะเป็นตัวที่ เป็นตัวเช็คว่า เราได้ลง library ที่จำเป็นแล้วหรือยัง นะครับ ถ้ายังไม่ลงมันก็จะลงให้ นะครับ แต่ถ้าลงแล้วมันก็จะโหลด library พวกนี้ขึ้นมาเพื่อพร้อมใช้งานนะครับ ในการนี้ สังเกตเห็นตัวหนังสือสีเหลืองตรงนี้ไหมครับ ที่มัน พื้นสีเหลืองขึ้นมาเนี่ยนะครับ เป็นเครื่องหมายตกใจนะมันเขียนว่า package pacman required but not but not install นะครับ ดังนั้น ตัว โปรแกรมมันก็แนะนำให้เรา install นะครับ ทีนี้ แนะนำพวกเราอย่างหนึ่งว่าเวลาเราใช้ R Studio นะครับ เราจำเป็นจะต้อง เครื่อง คอมพิวเตอร์ของเราหรือโน้ตบุ๊กเนี่ยจำเป็นจะต้อง connect กับอินเทอร์เน็ตนะครับ connect กับตัว Wi-Fi หรือว่าสายแลนนะครับ เพื่อเพื่อให้เครื่องมัน connect กับอินเทอร์เน็ตนะครับ เพราะว่า พวกแพ็กเกจหรือ library เหล่านี้เนี่ยมันเราเครื่องมันจะทำการดาวน์โหลดจากอินเทอร์เน็ตนะครับ การนี้นะครับเพื่อลงแพ็กเกจ Pacman นะครับ เราก็กด install นะครับ เครื่องมันก็จะทำการ install ลงไป นะครับ เราก็จะสังเกตเห็นเครื่องหมายสีแดงนะครับ แบบนี้นะครับ แสดงว่ากำลังทำงานอยู่ตอนนี้หายไปแล้วนะครับ ก็แสดงว่าแพ็กเกจลงเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้แพ็กเกจลงเรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้เราก็มากด บริเวณ source code ข้างบนนี้นะครับ บริเวณด้านล่างนี่คือคอนโซลนะครับคอนโซลมันก็จะเป็น ที่ที่แจ้ง message ขึ้นมาจากโปรแกรม นะครับ ตอนนี้ปกติดีไม่มีอะไรนะครับ เรามาที่บริเวณ source นะครับ ตรงนี้แพ็กเกจ Pacman ลงเรียบร้อยแล้วนะครับ แนะนำการใช้งานเบื้องต้นอีกประการหนึ่งก็คือว่าถ้าเราเห็นตัวหนังสือสีเขียวตรงนี้นะครับ เราจะสังเกตว่ามันจะมีเครื่องหมาย sharp อยู่นะครับ เครื่องหมาย sharp พวกนี้นะครับ เครื่องหมาย sharp พวกนี้เนี่ยมันเป็นตัวบ่งบอกให้กับโปรแกรมว่าไม่ต้องไปใส่ใจว่า ตัวหนังสือมันคืออะไรนะครับ ดังนั้นเวลาเรา รันโปรแกรมเนี่ย ตัว RStudio มันจะไม่สนใจนะครับ ประโยคที่มีเครื่องหมาย sharp นำหน้านะครับ เพราะงั้นตั้งแต่บรรทัดที่ หนึ่ง เรื่อยมาเนี่ยจนถึงบรรทัดที่ สิบห้า เนี่ยตัว RStudio มันจะไม่สนใจนะครับ มันจะสนใจบรรทัดที่ สิบหก เนี่ยนะครับ เป็นคำสั่ง pacman นะครับคำสั่ง pacman นี่เป็นคำสั่งที่จะตรวจเช็คนะครับว่าเราจะใช้ เป็นเป็นการตรวจสอบนะครับว่า library ที่อยู่ในวงเล็บเนี่ยมันมีการ install ลงไปใน เครื่องแล้วหรือยังนะครับ ถ้า install แล้วมันจะโหลด library พวกนี้ให้พร้อมใช้งาน แต่ถ้ายังไม่ install มันก็จะดาวน์โหลดจากอินเทอร์เน็ตเพื่อ install ลงไปในเครื่องนะครับ ทีนี้สมมุติว่าเราจะใช้ library พวกนี้นะครับ เช่น summary two นะครับ ไฟล์ disk plus นะครับ R C M D R หรือ R Commander นะครับ เหล่านี้นะครับคำสั่ง pacman มันก็จะตรวจสอบนะครับว่า library พวกนี้ลงในเครื่องแล้วหรือยัง ถ้าลงแล้วมันจะโหลดขึ้นมาเพื่อใช้งาน แต่ถ้ายังไม่ install มันก็จะดาวน์โหลดจากอินเทอร์เน็ตเพื่อ install นะครับ ก็จะพาพวกเรา execute บรรทัดที่ สิบหก นะครับ เราสามารถเอาเมาส์ไปคลิกที่บรรทัดที่ สิบหก หรือบรรทัดก่อนหน้านี้ได้นะครับ เวลาเราจะ execute เนี่ยเรากดที่บนคีย์บอร์ดนะครับ กด Control นะครับ แล้วก็เคาะ Enter หนึ่งครั้งนะครับ เราก็จะทำการ execute บรรทัดที่ สิบหก ก็ใช้เวลานิดหนึ่งนะครับ เพื่อเนื่องจากว่ามันจะต้องโหลดแพ็กเกจหลายตัวนะครับ ดาวน์โหลดแล้วก็ install ลงไปในเครื่องนะครับ มันก็จะทำการ install พวกแพ็กเกจ summary to file distribution plus R Commander ด้วยนะครับในที่นี้มันก็ทำการ install เรียบร้อยแล้วนะครับ R Commander ก็กำลัง install ด้วยนะครับ ทุกอย่างก็ install ลงไปเรียบร้อยนะครับ ทีนี้ถัดมาก็เป็นการ set directory นะครับ directory ตรงนี้มันเป็น directory ของผมเองนะครับ ทีนี้ถ้าท่านไหนจะใช้คำสั่งในการ set directory เนี่ยก็จะต้องพิมพ์ตัว location ของ directory ให้ชัดเจนนะครับ ถ้าถ้าเราไม่เซตเนี่ย ถ้าเราไป execute บรรทัดที่ ยี่สิบเก้า อย่างเงี้ยนะครับ มันก็จะค้นไม่เจอนะครับ เนี่ยมันก็จะฟ้องขึ้นมาว่า cannot change working directory นะครับ เราก็จำเป็นจะต้องอไปกำหนดตัว directory ให้ชัดเจนนะครับ ตรงนี้ถ้าง่ายที่สุดนะครับ ก็แนะนำว่าไม่ไม่ไม่ต้องไปพิมพ์นะครับ ในบรรทัดที่ ยี่สิบเก้า สิ่งที่เราจะทำได้เลยก็คือให้เราไปที่ session นะครับ แล้วก็ set working directory นะครับ ครั้งหนึ่งนะครับ ไปที่ session แล้วก็ set working directory แล้วก็กดคำว่า choose directory นะครับเราก็ไปสมมติว่าผมจะไปที่ Drive ของผมนะครับ ไปที่ Google Drive My Drive ผมมันมีโฟลเดอร์เยอะนิดหนึ่งนะครับ ก็กด เข้าไป นะครับ ทีนี้ถ้าผมอยากจะ confirm ว่า directory ที่ผมเซตเนี่ยถูกไหมนะครับ เรา execute บรรทัดที่ สามสิบ ครับ คือพิมพ์คำว่า get wd วงเล็บเปิดวงเล็บปิดนะครับ เราก็คลิกไปที่บรรทัดที่ สามสิบ แล้วก็กด Ctrl ค้างไว้แล้วก็ execute นะครับ ตัวหนังสือสีดำเนี่ยมันก็ confirm ขึ้นมานะครับว่าเนี่ยคือ working directory ที่เราเซตไว้ นะครับ ตัว working directory เนี่ยมันก็จะทำการบอกถึง location ของไฟล์ที่เราจะเปิดอ่าน หรือที่เราจะทำงาน นะครับ นี่ก็เป็นการเซต เบื้องต้นนะครับของวิธีการใช้งาน R Programming นะครับ พวกเราก็สามารถที่จะดูคลิป อื่นๆได้นะครับในช่อง YouTube ของผมนะครับ เพื่อดูว่า โปรแกรมต่างๆนั้นใช้งานอย่างไรนะครับสำหรับวันนี้ก็เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีทุกท่านที่ติดตามครับ สวัสดีครับ